และเราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าตัวเกมกันแล้วนะครับทุกคนสำหรับเกม Tears Suit of Attack ของเราหรือว่าเกมสาวถ้ำนำโชคนั่นเองเออ ประมาณนี้ทุกคนมา เริ่มต้นกันเลยวันนี้เรามากับทุนเพียง หกร้อย เท่านั้นทุกคนก่อนจะไปวันนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยวันนี้เดี๋ยวเรามาดูสูตรโกง พี จี หรือว่าสูตรโกงเกมนี้กันทุกคน ซื้อ free spin อย่างไรให้คุ้มหรือว่าซื้อ feature ให้คุ้มนะทุกคนเออ วันนี้เอาใจสายซื้อหน่อยวันนี้มา เออวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับสูตรนะทุกคน ก่อนจะไปเดี๋ยวเรามาดูตารางรายจ่ายและเงินรางวัลกันก่อนทุกคนเราต้องเข้าใจตัวเกมมันก่อนนะเออก่อนที่เราจะไปรู้สูตร โอเค ตัวเกมมันก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับหน้าตา scatter ของเราก็ประมาณนี้เลยเขียนคำว่า scatter นะครับทุกคนแล้วก็สาวถ้ำของเราเป็น Y นั่นเอง แพงที่สุดจะเป็นหน้ากากสีทองนะทุกคนรูปปั้นสีทองลองเรียงลงมาจะเป็นสีแดง สีม่วงสีชมพูประมาณนี้ แล้วก็จะมีอักษร A K Q J สิบ จะถูกที่สุดนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้มา โอเค หากกรอบสีเงินแบบนี้จ่ายรางวัลจะสุ่มสัญลักษณ์ ส่วนหากกรอบสีทองแบบนี้จ่ายรางวัลจะเปลี่ยนเป็น Y ทันทีนะครับทุกคน แล้วก็หากจ่ายรางวัลหนึ่งครั้งตัวคูณจะเพิ่มขึ้นทีละคูณหนึ่งคูณสองคูณสามด้านนอกนะทุกคน ส่วนด้านใน free game ใช้ scatter สี่ตัวจะได้รอบหมุนอยู่ที่สิบรอบ ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นทีละคูณสองหากจ่ายรางวัลเออ จ่ายหนึ่งครั้งก็เพิ่มขึ้นคูณสอง จ่ายอีกสองครั้งก็เพิ่มขึ้นไปคูณสี่ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็เกมนี้สามารถซื้อ feature ได้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแจกสูตรสำหรับการซื้อ feature อย่างไรให้คุ้ม ซื้ออย่างไรไม่ให้เกลือนะครับทุกคนมาสำหรับสูตรเกมนี้หรือว่าขั้นตอนการซื้อ feature ของเกมนี้ก็มีหลักๆประมาณสามข้อนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดู ข้อที่หนึ่งก็ให้เราไล่ bet นะครับทุกคนเริ่มต้นจาก bet หนึ่งนะเออ bet หนึ่งแล้วก็กด auto สิบรอบ bet สองกด auto สิบรอบ ไล่หาจนกว่าจะเจอ bet ที่มันจ่ายรางวัลนะครับทุกคนเออแล้วก็ขั้นตอนที่สองหากเจอ bet ที่มันจ่ายรางวัลแล้วให้เรากด auto สามสิบรอบเพื่อยืนยันว่า bet นั้นเนี่ยมันจ่ายรางวัลอย่างแน่นอนนะทุกคน แล้วก็ขั้นตอนที่สามหากจบสามสิบรอบแล้วให้เรากดซื้อทันทีนะครับทุกคนประมาณนี้นะ แต่ขั้นตอนแรกเราต้องไล่หาก่อนนะทุกคนเริ่มต้นจาก bet หนึ่งมา เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย กด auto สิบรอบไม่เปิดเทอร์โบนะครับทุกคน เช็คไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจอ bet ที่มันจ่ายรางวัลนะครับทุกคนเออประมาณนี้มาลุยกันฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะเออ จ่ายหนึ่งครั้งแบบนี้ไม่นับนะทุกคนมา ลุยกันยาวๆโอ้โหได้รุ้นซะด้วยอย่างไร scatter มาหรือเปล่าไม่ ไม่มาทุกคนเออแบบนี้ไม่ค่อยจ่ายรางวัลนะ มาหนึ่งทีสุดท้ายและท้ายสุดจะเป็นอย่างไรโอ้โหไม่จ่ายนะทุกคนมาเดี๋ยวเราก็ขยับไปที่ bet สองนะครับทุกคนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ bet ที่มันจ่ายรางวัลมา โอเคสวย จ่ายแค่ทีเดียวหรือเปล่านั่นไงทุกคนจ่ายแค่ทีเดียวคือมันจ่ายหลอกนะแบบนี้อย่าไปหลงเชื่อซื้อเด็ดขาดนะครับทุกคน มาไปกันต่อไปกันต่อ สี่รอบสุดท้ายและท้ายสุดจะเป็นอย่างไรวันนี้ดูซิว่ามันจะจ่ายอยู่ที่ bet เท่าไหร่โอ้โห bet สาม bet สองทุกคนตอนนี้ bet สอง ต้องไป bet สามแล้วนะมา ไม่จ่ายนะทุกคนแบบจ่ายกระปิบกระปอยแบบนี้ไม่นับนะไปกันต่อ bet สามทุกคนโอเค สิบรอบมาลุยกัน ลุยกันยาวๆอยู่ที่ bet สามนะทุกคนตอนนี้จะจ่ายหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันมาเออหกทีสุดท้ายและท้ายสุดโอเคสวย ได้ J ต่อสวยเออมาแถวสองเปลี่ยนเป็น J โอ้โหจ่ายหนึ่งเลยทีโอเคจ่ายสองทีติดเออมา bet สามมีแววนะทุกคนทีที่สามเออทีที่สามก็จ่ายมา แบบนี้ bet สามมีแววนะทุกคนสวยงามโอ้โหหน้าฟ้าอย่างไรเต็มจอไหมเออ bet สามเริ่มจ่ายแล้วทุกคน bet สามเริ่มจ่ายแล้วมา ลุยกันทุกคนหนึ่งทีสุดท้ายและท้ายสุดเห็นป่ะทุกคน bet สามมันจะจ่ายตลอดเลยนะ มาจ่ายกันยาวๆเลยนะทุกคนถึงมันจะจ่ายไม่เยอะนะเออ bet สามมีแววทุกคนโอเคแบบนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สองให้เราซื้อเอ้ยไม่ใช่ให้เราซื้อโทษทีทุกคนให้เราซ้ำไปอีกสามสิบรอบเพื่อความแน่ใจนะทุกคนมา เออ ลุยกันยาวๆทุกคนดู bet สามมันจ่ายตลอดเลยนะ มา ยี่สิบเจ็ดรอบลุยกันยาวๆทุกคนหลังจากจบยี่สิบเจ็ดรอบให้เราซื้อทันทีนะทุกคนเอออุ้ยดูมันจ่ายตลอดทำเป็นเล่นไปนะทุกคน bet สามนะมีแววนะแบบนี้ bet สามมีแววนะ ไม่เหมือน bet หนึ่งกับ bet สองทุกคนไม่จ่ายเลยนะสำหรับสอง bet นั้นมา เออลุยกัน ยี่สิบรอบสุดท้ายและท้ายสุดทุกคนจะเป็นอย่างไรสุโหยเกือบมาเกือบมา โอเค จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างนะทุกคนสำหรับ bet สามแต่มันจ่ายเยอะกว่า bet ที่ผ่านมานะทุกคน มา หน้าเขียวแถวสองโอ้โหยังยังทุกคน หน้าเขียวไม่มาแถวสองทุกคนมาสิบห้ารอบสุดท้ายและท้ายสุด เออสวย จ่ายเรื่อยๆก่อนนะทุกคนจังหวะนี้จ่ายเรื่อยๆก่อนมา โอเค เดี๋ยวเราไปลุยซื้อกันตอนสุดท้ายนะทุกคนสำหรับ bet สามของเราวันนี้อยู่ที่ bet สามนะ เออ ย้ำต้องเช็ค bet ก่อนนะทุกคน เข้ามาแล้วต้องไล่ตั้งแต่ bet หนึ่งนะ bet สอง bet สามค่อยๆเช็คนะ มาเก้าทีสุดท้ายและท้ายสุดทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยซื้อกัน ตอนนี้เราเหลืออยู่ที่ห้าร้อยทุกคนเอาอย่างไร scatter อีกตัวเดียวเท่านั้นมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าอีกตัวเดียวเท่านั้น อย่างไรมาหรือเปล่าโอ้โหเสียดายทุกคนขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะมา สี่ทีสุดท้ายและท้ายสุดลุยกันยาวๆลุยกันยาวๆจะเป็นอย่างไรโอ้โหไม่มาแล้วทุกคนมาแต่วันนี้แหละของเราอยู่ที่ bet สามทุกคน bet สามซื้ออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะทุกคนเออมาลุยกันเลยดูซิว่าซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบจะคุ้มหรือเปล่านะทุกคนมา scatter กี่ตัวสี่หรือห้าตัวโอ้โหสวยๆได้มาสี่ตัวนะทุกคนมาเริ่มต้นกันเลยซื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะมาดูซิว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรทุกคนมาลุยกันกับ bet สามของเราโอ้โหตอนนี้ยังไม่จ่ายทุกคนยังเงียบอยู่นะสำหรับ bet สามเออ combo มาสวยๆโอ้โหเต็มจอมาอีกห้าสิบเจ็ด J แถวแรกหรือเปล่า J แถวแรกขอ J แถวแรกโอ้โหเสียดายขาด J แถวแรกทุกคนมาเงินรางวัลก้อนโตแล้วทุกคนมาที่หกสิบแปดโอเคมาสี่ทีสุดท้ายสี่ทีสุดท้ายและท้ายสุดจะเป็นอย่างไรทุกคนสวยๆโอเคหน้าเขียวมาต่อแถวสามเปลี่ยนเป็น Y หน้าฟ้ามาหรือเปล่าทุกคนหน้าฟ้าหน้าฟ้าหน้าฟ้ามาหรือเปล่าแถวแรกแถวแรกโอ้โหดู Y ดู Y จังหวะนี้ทุกคนเต็มจอมาหนึ่งร้อยหกสิบสองหน้าฟ้าแถวแรกหรือเปล่าขอหน้าฟ้าแถวแรกเท่านั้นโอ้โหเสียดายทุกคนเออมาสองร้อยสิบเอ็ดเงินรางวัล super mega ทุกคนบอกแล้วซื้ออย่างไรก็ไม่ขาดทุนซื้ออย่างไรก็เป็นกำไรนะทุกคนเออซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบเห็นไหมทุกคนเป็นกำไรที่เรียบร้อยแล้วมาโอเคมาอย่างไรโอ้โหมาซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบทุกคนได้มาอยู่ที่สามร้อยกำไรหนึ่งเท่ากันเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนเออสำหรับใครที่จะเล่น bet อะไรก็ลองไปปรับหากันได้นะครับทุกคนวันนี้ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็เป็นกำไรไม่มากนะทุกคนแต่วันนี้วันเรามาแจกสูตรนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ